ทุกคนรัชโยธิน บี ที เอส นี่กับหลังหัน จะเจอบ้านคุณหมอโฮสเทลไว้ ใหญ่โตมือถือจะร่วง นี่ฮะข้างในนอนสบายมากข้างล่างจะเป็นคลินิกหากใครพักที่นี้นะมีโปรแรงมากๆเลย นะฮะก็คือตรวจฟันแล้วก็ฟอกฟลูออไรด์ฟรีแล้วก็ นะฮะมีโปรสะสมแต้มด้วยนะทุกคน แต่ช่วงนี้มีงานเกษตรแฟร์ไงแต่มาพักที่นี่ได้ทั้งปีสะสมแต้มได้เลยทุกคนจ๋านี่ฮะ ห้องนอนสบายมากอาจย้ำอีกทีหนึ่งฮะก่อนจะไป นี่ฮะห้องนอนน่านอนนอนสบายหลับฝันดีข้างล่างจะเป็นคลินิกฟันนะฮะทุกคนไปเราเดินไปก็จะเป็นเกษตรนะฮะแต่ก่อนจะถึงเกษตรก็จะเป็นเสนานิคมค่ะสถานีรถไฟฟ้าดูซิวิ่งผ่านทำเลทองมากๆหาของกินง่ายมากพักนอนโคตรสบายบริการดีมากนี่ฮะมีสะพานลอยอยู่ข้างหน้าเลยทุกคน อีกนิดนึงก็จะถึงรถไฟฟ้าข้างบนเลยนะเนี่ยแล้วก็สถานีรัชโยธินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นแยกรัชดาตรงไปก็ห้าแยกลาดพร้าวใกล้กับบ้านคุณหมอมากจะไปงามวงวานก็สะดวกจะไปรังสิตเกษตรก็ใกล้นะฮะรถเมล์รถสองแถวก็มีฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ บรรยากาศ นี่ฮะเช้าๆเลยทุกคนเราเช็คเอาท์แต่เช้า นะฮะโอ้ยเลิศยิ่งใหญ่อลังการฮะ ที่เดียวของโลกนะฮะที่บริการแบบนี้เลยทำฟันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฟอกฟลูออไรด์ฟรีตรวจฟันฟรีแล้วก็สะสมแต้มด้วยรับคะแนนที่พักฟรีด้วยทุกคนจ้ะหนึ่งคืนสองคืนก็ตามเงื่อนไขนะฮะอ่ะไปเราเดินไปหาโดสโฮสเทลนั่นรถไฟฟ้ามาพอดี ไปที่โดสคาเฟ่จ้ะไม่ใช่โดสโฮสเทลโถโดสคาเฟ่จะอยู่ตรงรถไฟฟ้าเสนาเราเดินไปด้วยกันนะ นี่ฮะเดินมาซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะฮะ แต่ในเกษตรแฟร์จะมีทั้งร้านอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นช็อปเดินฟินมาก เดินจนเมื่อยฮะมีทั้งต้นไม้ขายสัตว์เลี้ยงขายอุปกรณ์เกษตรครบครัน ขายแม้แต่เลือดจระเข้แคปซูลทุกคนสุขภาพ อาหารเยอะฮะอาหารขนมลาใต้แม่สมจิต นะฮะมีกรอบพิมพิลาอะไรประมาณนี้ฮะ แต่แม่ค้าบางคนเขาขายเหนื่อยเขาไม่ยิ้มแย้มอ่ะ เขาจะแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยดูเหมือนยิงยิงแต่เขาไม่ได้ยิงนะ เขาอยากขายนะอืม คนละเรื่องกันทุกคนนี่ฮะเดินเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นแยกเสนาพหลโยธินตัดกันนี่ฮะรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะฮะทุกคนอย่างงงนะฮะ เดินไปเรื่อยๆก่อนจะถึงรถไฟฟ้าก็จะเป็นโดสคาเฟ่แอนด์สเปซทุกคนมานั่งทำงานนั่งนั่งออนไลน์ได้นี่มาชุบทองเงินตรงนี้ได้ทุกคน เดี๋ยวก็จะถึงพหลโยธินสามสิบเก้าก็จะใกล้กับโดสแล้วทุกคนโดสคาเฟ่ทุกคน อย่างที่บอกนะครับทุกคนช่องนี้เป็นช่องง่ายๆฮะแต่แบบภูมิใจ นะฮะที่ได้บอกต่อสิ่งดีๆร้านดีๆที่พักดีๆ แสดงว่าต้องดีจริงเราถึงไปเหยียบนะฮะอันนี้ต้องแบบเป็นอะไรที่นะฮะน่าสนใจเพราะมีโฆษณาเข้าช่องของเราเนี่ยห้าหกสิบตัวแล้วนะถ้าเกิดเห็นก็จะแคปเอาไว้ นี่ฮะรถไฟอยู่ข้างบนนะฮะ นี่เห็นไหมสถานีเสนานิคมก่อนจะถึงแยกเกษตร ถึงแล้วโดสวันนี้วันตรุษจีนพอดีเลยทุกคนจ้ะ ทุกคนนี่ไงด้านนอกโดสนะฮะโดส Cafe and Space ทุกคนนี่ฮะวันนี้เรามาวันตรุษจีนพอดีเลยทุกคนจ้ะถ้าเกิดเราเปิดประตูออกไปผู้โทษนะฮะเปิดประตูออกไป ก็จะเจอเนี่ยฮะเสนาเห็นไหม เดินตรงไปก็เกษตรเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปงามวงวานค่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะดูบรรยากาศร้านซะก่อน นี่ฮะ
ถ้าเป็นหวานน้อยมาก
หวานน้อยฮะ
ได้
นี่ฮะทุกคน บรรยากาศ หนูอย่าลืมตามช่องพี่ด้วยนะช่องพี่นี้จะมีแต่ดีๆชื่อช่องแรกก็คือ Maideejing krumaipaiyiab จริงๆจะบอกว่ากูนี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็อีกช่องอร่อยดีไปหมดนะฮะเพราะว่าบางทีเราเจอร้านแบบไม่ใช่ว่าเนี่ยฮะหนูน่ารักมากที่ให้พี่ถ่ายโปรโมทให้โลกรู้ว่าคาเฟ่ดีๆน่ารักน่ารักตรงทำเลทองที่เนี่ยมีที่โดสนะฮะเพราะบางร้านนี่เขาไม่ให้ถ่ายนะบางทีอ่ะเขาจะห่วงเขาไม่อยากให้โลกรู้ว่าร้านเขามีดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้ถึงบอกว่า confirm ได้ว่าที่ไหนดีจริงเราต้องมาเหยียบหานี่คือโดสทุกคน นะฮะชื่อช่องแรงไหมแรงไหมลูกดูแรงไหมอ่ะก็สมควรเพราะบางช่องเขาเหมือนจะรังเกียจช่องพี่ไงว่ามีคนติดตามแค่ สามพัน กว่าคนอะไรประมาณไม่ได้แสนเขาไม่ให้เข้าร้านเราก็เอ้าก็ยันถ้าไม่ดีกูก็ไม่ไปเหยียบฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันแสบซวงนิดนึงนะฮะแสดงว่าร้านเนี่ยเขาต้อนรับนะฮะไม่ไม่ด้อยค่าช่องที่มีคนติดตามจากการเริ่มต้นที่ทำเป็นหน้าใหม่น้องใหม่นะฮะแต่เราก็มีโฆษณาเข้าตั้ง หกเจ็ดสิบ ตัวแล้วนะช่องพี่อ่ะอ่า ไม่ใช่เล่นๆนะฮะอันนี้คือโดสนะเมนูหลักๆในบอกพี่อีกครั้งสิก่อนจะไปเดี๋ยวหนูจะได้อะไรต่อมีเมนูอะไรเด็ดๆ signature นะเอามามาเร็วๆสำหรับคลิปนี้
ตัวกาแฟ signature ของที่ร้านก็จะเป็นอเมริกาโน่มะพร้าวครับอเมริกาโน่ส้มนะครับแล้วก็เป็นตัวของอเมริกาโน่เย็นที่จะเป็นเมล็ดคั่วอ่อนนะครับ
อ่า อ่า
ถ้าเป็นของทางร้านก็จะมีเป็นคั่วอ่อนคั่วเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับแต่ถ้าเป็น
อ่า
เมนูชา signature ของทางร้านก็จะเป็นชาไทยนะครับ
อ่าสิชาไทยอ่าโอเคแล้วก็มีเป็นเมนูนี่ฮะตามนี้เลย
แล้วก็เร็วๆนี้ก็มีเมนูใหม่มาอีกครับเป็นโฮจิชะลาเต้นะครับก็จะเป็นตัวชาเขียวมัทฉะคั่วนะครับ
อ่า อ่า โดสเห็นไหมอันนี้อย่าอ่านว่าโดเซ่นะฮะ หรือไม่ไม่อ่านว่าดูสหรือว่าดาสนะฮะ อันนี้เป็นโดสที่เป็นยากาแฟใช่ไหมเป็นโดสโดสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เราจะคุ้นหูกันนะฮะ นี่ฮะ เป็น coffee and space space ที่แปลว่า
พื้นที่
พื้นที่ ช่องว่างแต่นี่ก็ spacious spacious เป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์นะฮะ and uh, it looks spacious and very very comf- comfy okay this is Dose Cafe, one of the best cafes in the world นี่นะฮะ นี่ฮะ แล้วนี่อะไรฮะ ไว้ดอกไม้ขาวเนี่ย เป็น signature blend
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ อะไร blend กับอะไรฮะ
อ๋อจะเป็นอ่าตัวกาแฟปานามา blend กับดอยช้าง
เป็นกาแฟจากปานามาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับมันจะเป็นอ่าถ้าผมไม่มั่นใจเรื่องข้อมูลเหมือนกันครับเพราะว่า
อ๋อ ปานามา ปานาเมียนทุกคน อ๋อ เป็นสัญชาติของสามีนิกเออของ
ใช่ครับ มันอ่าเป็นเหมือนพื้นที่ที่ปลูกกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ
นาตาลีกูโบวา นะฮะจำง่ายๆอ๋อ อะไรนะฮะ
เป็นพื้นที่ที่ปลูกกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ
บูกาแฟ ปานาเมียน แล้วก็อะไรอีกฮะ
เออมันก็จะเป็นกับดอยช้างนะครับมันจะออกเป็น taste note เป็นดอกไม้ขาวนะครับ
อ่า
โทนดอกไม้ดอกไม้นะ
โอเค แล้วก็มีความเป็น โอเค นี่มีแบบคนระดับความคั่ว
ใช่ครับ
roast level ทุกคน เป็นระดับแบบเบาๆอ่อน
อ่อนๆแล้วก็อ่อนใช่
light นะฮะ แล้วก็ altitude นี่ไม่ใช่ attitude นะฮะ altitude ก็คือระดับความสูงของกาแฟเหรอ
ใช่
ว้ายตายแล้วมีการบอกระดับความสูงทุกคน พันห้าร้อย เมตร ทุกคนจ๋า
อ่าถ้ายิ่งกาแฟถ้ายิ่งปลูกสูงมันก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างซับซ้อนขึ้นนะ
อ๋อ soft soft เหรอฮะแล้วรสชาติอะไรไงนะฮะ
อ่าซับซ้อนมากยิ่งขึ้นใช่
ซับซ้อนอ๋อ complicated โอเค แล้วก็เป็นขบวนการที่ใช้เป็น processing ที่เป็น natural
ใช่ครับ
natural อะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งเออฉันชอบร้านนี้จังเลยมีอะไรให้เราได้เรียนรู้
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ได้สัมผัสโอ้ยเลิศเลิศเลิศนี่คือโดสฮะ specialty โอเคเลิศมาก นี่ก็สงสารยายอยู่นั่นแหละตาแข็งทั้งวันเลยนะฮะ